มา ต่อกันใน แนะนำ การเล่นคลาสการแต่งการใช้อาวุธการจัด perk มาในคลาสสุดท้ายละอันนี้จะเป็นคลาส
ดีจ้า
สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นคลาส PATHFINDER ที่ผมไม่เคยเล่นเลย <laughs> ผมไม่เคยเล่นเลยคลาสนี้เป็นคลาส PATHFINDER นะครับ
จำกันได้ไหมหน่อ
จำกันได้ไหมโน มิซุกิ จำได้ที่อะไรผมเล่น Resident Evil หรือเปล่าใช่ไหม PATHFINDER เรามาดูกัน PATHFINDER กระรอกบินนี่เอง จะมีนี่เรากดใช้มันจะเป็นการแจมนะเราแจม เห็นโดรนอันนี้ไหมโดรนที่มันบินสอดแนมตลอดที่เราชอบต้องหลบมันอะ นั่นแหละจะเป็นโดรนลำนั้น โดรนลาดตระเวน นะครับเราจะแจมเข้าไปแล้วเราก็ควบคุมนะครับ item class ที่มี การใช้เติมอันนี้จะใช้ให้เพื่อนได้ให้เราก็ได้มันจะมี4ครับ มันมี4เราโยนไปใช่ไหมครับ เพื่อนเก็บพอเราเก็บปุ๊บจาก ulti เราอ่ะมันต้องใช้แต้มใช่ไหมมันต้องใช้แต้ม ulti มันไม่มีเราใช้ปุ๊บ มันจะลด cooldown 100% ก็คือแบบ เราเก็บปุ๊บเราสามารถใช้ ulti ได้เลย มันจะเหมาะกับเราด้วยแหละเหมาะกับเพื่อนด้วยเราก็ใช้ได้ เราจะสามารถใช้ ulti ได้ต่อเนื่องเลย ครับอันต่อไปความเชี่ยวชาญของคลาสระบบเผาผลาญรุนแรงอะไร เอฟเฟกต์การ ปั่นเสบียงระยะเวลาการปั่นเสบียง อันนี้ผมก็ไม่รู้นะมันคืออะไรโอ้โทษ cache กลยุทธ์อ๋ออันนี้จะมันถ้าเราใช้โดรนปุ๊บเราจะสามารถเห็นพวก cache loot cache ตามพื้นได้มันจะมีกล่องที่แบบชอบซ่อนอยู่มันจะมีของ ใครที่เคยไปเก็บมันก็จะรู้ว่ามันมีอะไรบ้างมันจะสุ่มครับว่าเราจะได้อะไรบ้างบางทีผมเก็บแล้วได้พิมพ์เขียวก็มี นะ พิมพ์เขียวสกาผมก็ได้มาจากนั้นนะ กล่อง แล้วก็ Scout Vision เปิดใช้งานแว่นตรวจหาพลังงาน ความร้อน ไวฮอต ใช้ไม่ได้ในโกดหรอก ผมไม่ค่อยเข้าใจนะผมอธิบายไม่ถูกกันก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปใช้ดูเลยดีกว่า ก็มารู้กันไปด้วยกัน <laughs> อาวุธที่ใช้ของคลาสนี้น่าจะเป็น sniper กับ DMR แล้วแต่มันอยู่แล้วแต่นะครับแล้วแต่คนใช้ดูตาม quest ไปเลยถ้าเราจะทำ quest ก็ใช้ของตาม quest แต่ผมจะใช้ประมาณนี้ผมก็ หยิบ <laughs> เอามาใช้นะฮะ ก็ใช้ไปเลยครับปืนอยากใช้อะไร ความสุขของเราฮะ สายนี้เป็นสาย support ผมจะใช้ ของ support ส่วนมากนะ ก็จะเป็น ประมาณ นี้แล้วกัน จัดของให้ดี อันนี้ นะครับที่เราจะใช้ มีแค่4ชิ้น มันบั๊กหรือไงวะเนี่ย โดน supply โอเค ไปลุยกันเลยฮะ ในคลาส PATHFINDER คลาสสุดท้ายของซีรีส์สอนและแนะนำ การเล่น ของแต่ละคลาส เฮ้ย อันนี้ supply อันนี้เป็น supply ของ เฮ้ย เป็นกระสุนเพลิงฮะ เป็นกระสุนเพลิงของ Engineer นะ ใช่เฮ้ย กระสุนเจาะเกราะหรือเปล่า เจาะเกราะป่ะวะ ผมจะลองยิงดูนะ เฮ้ย ดูเหมือนมันแรงๆว่ะ แต่คิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้ เรามาลองใช้อันนี้กันครับ เดี๋ยว พื้นที่จะทดลอง skill มันจะมีของติดตัวมา2อย่างเลยเหรอ นี่ อันนี้ของหลักๆที่เราอ่านเมื่อกี้เนี่ย ที่มันจะ ลด cooldown 100% จะเป็นอันนี้ โอเค
Armorous drone in position.
เห็นไหม
Ready to interface.
เต็มแล้วเห็นไหม ulti ผมเต็มแล้ว ผมจะกด Z นะครับ เรามาดูกัน ความอลังการของคลาสนี้ เชื่อมต่อ แฮก อันนี้คือเรากำลังแฮกเข้าไปในระบบ นี่ เฮ้ย นี่ไง อันนี้เป็น loot cache นะทุกคน อันนี้ผมอยู่นี่ เฮ้ย loot cache มันจะบอกว่าเนี่ย สามารถเห็นศัตรูด้วย มันจะลดลงเรื่อยๆนะ กด เฮ้ย มันมีของใช้ของได้ ผมกด1ดูดิ ปึ๊บ เฮ้ย สแกนเหรอ เฮ้ย ใช้สแกนได้เลยนะ แจ๋วเลย ปึ๊บ กด2 กด2จะเป็นอะไรอ่ะ หมอก เอาไว้ล่อ 3 แฟด เฮ้ย 4 โจมตี น่าจะเป็นระเบิด ลองรถคันนี้ดิ เฮ้ย support ทางอากาศว่ะ แจ๋วอะ แจ๋วอะ สมมุติมันหมดนะ สมมุติว่ามันหมดแล้ว ผมยังมีอีก อันนี้ใช้ได้ตลอด มันใช้ได้แค่เรา นะ
Armorous drone is set for uplink.
อ่ะ <laughs> ใช้ได้4รอบ5รอบอ่ะ เออว่ะแจ๋วนะ ผมจะโจมตีพวกนี้กด C ตูมเฮ้ยเอาเรื่องนะ แฟดก่อนแฟดก่อน เอาแฟดไปกิน ตูม เราบังคับไม่ได้นะครับมันจะบินไปเรื่อยๆมันจะบินไปในทางเดียว ไม่เห็นมีตัวอะไรเลยแถวนี้ ล่อฮอกันเลย ตูม อันนี้ยิงสแกนกดหนึ่งยิงสแกน คือการล่อ โจมตี ตูม เฮ้ย คาร์ดนี้ก็ไม่ธรรมดาเลยครับ บินไปแล้ว บินไปไหนแล้วไม่รู้ <laughs> โอเคมันก็จะประมาณนี้นะ มันจะมีอันนี้มามันจะมี drone supply ก็คือเหมือน class Engineer แหละ ที่มันเอาไว้ เป็นกระสุน ระเบิดอ่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น กดใช้ได้อีก2รอบเลยนะ ลด cooldown ของเรา ก็สามารถใช้ ulti ได้2รอบ
Armor drone in sight.
ผมก็จะ บินอีกรอบ
Set to interface.
เฮ้ยเหมาะกับสาย support อ่ะนี่เขาเรียกอันนี้จะเป็น support นะ ไม่เคยใช้เลยนะเนี่ย อ่ะ จริงๆเนี่ยถ้าผมยิงใส่ตัวเองผมจะตายปะวะ ลองดูดิ เฮ้ย <laughs> ตายนะครับ เรียบร้อยดี โอเค class PATHFINDER class สุดท้ายของซีรีส์แนะนำและสอน ถ้าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ก็สอบถามมาได้เลยนะครับใครอยากรู้คลาสอะไร ก็ถามมาได้เลยนะ อันนี้คลาสนี้ผมก็ไม่ได้เก่งมากมายไม่รู้ไม่เคยเล่นเลย มันก็จะประมาณนี้นะคลาสนี้ โอเคครับ